กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะเป็นอย่างที่ได้ฉายาสองเจ็ดศูนย์เพราะว่าคุณยาย ปีนั่นให้ป้าน้อยโทรไปหาพอเที่ยงช่วงเช้าๆของวันที่สิบหก ไปบอกพอเที่ยงให้บอก เอฟ ซี แน่บอกพี่บอกน้องแน่เลขงวดนี้เพิ่นได้มาเป็นผีพอมาบอกครับสองเจ็ดศูนย์ออกตรงๆเต็มๆเลยงวดนั้น ถือทั้งล่างได้แต่ป้าน้อยบ่บอกเลขล่าง โอ้ยเสียดายครับงวดนั้นแต่ว่ากับ เอฟ ซี กับหลายคนอยู่ครับที่มีโชคมีลาภอยู่เนาะงวดนี้ได้เดินทางมาติดตามครับผมโดนอะไรบ่ได้มาติดตาม มื้อนี้ถือว่าโอกาสดีครับผมเดินทางมาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์ผีพอมาหาอีกครับผมท่านผู้ชมผีพอมาบอกเลขหางเดียวสองโตแขนแขนเลย สองโตแขนแขนเลย สิเป็นเลขตัวใดชุดใด สิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะครับผมเนาะไปขับบ่อไรห่างไปฟังชัดๆจากปากของคุณยายสองเจ็ดศูนย์พร้อมๆกันครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณยายสองเจ็ดศูนย์เมื่อเช้านี่ก็เกินไปละครับผมว่าขึ้นฮอดคุณยายว่าซั่น โอ้ยบ่ได้เห็นหน้ากันโดนมาทายเทื่อนึงก็หายไปย้อนมันมันอยู่ไกลกัน
แม่น
บ่ได้มาหากันครับผม
อืม
แต่ว่ามื้อนี้โอกาสดีครับผมเดินทางมาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์มาหาลุงต้อม ลุงต้อมก็เจออยู่
เจออยู่
เจอฝันดีพร้อม
อืม
คุณยายนี่ละคนหนึ่งที่ฝันดีครับผมฝันดีฝันแม่นเนาะ ครั้งหนึ่ง เคยโทรไปบอกพอเที่ยง ให้ ป้าน้อยเป็นคนโทรไปบอกสองเจ็ดศูนย์ออกสามตัวตรงได้ครับผม บ่แน่ครับงวดนี้อาจจะได้สามตัวตรงก็ได้เพราะว่าคุณยายว่าฝันเมื่อคืนก่อน ฝันว่าจังไหนคุณยายเมื่อคืนก่อนนี่
ฝันว่าถ้าพ่อน่ะแล้วว่าซื้อนำเขาเบิ่งแหน่เด้อน้อยเพิ่นว่า หนึ่งสองตัวเดียว
หนึ่งสองตัวเดียว
ตัวเดียว แล้วว่า
ผู้ใดไปบอกเพิ่นคือจังหวัดจังหวัดสี่น้ำเขา
เขาเอามา
เขาเจ้าเอามา
เขาเจ้าเอามา
เพิ่นเพิ่นได้ได้ยินจังซี่บ่
ก็ได้ยิน
เพิ่นเลยมาบอกคุณยาย
เลยฟ้าวมาบอกกูย้านกูหลงเพิ่นว่า
โอ้
ซื้อเบิ่งเลยหล่าเพิ่นว่า
หนึ่งสองตัวเดียว
ซื้อนำเขา ตัวเดียว
เอาสิบ่กลับสมอ
ก็กลับแล้ว
<laughs> หนึ่งสองกับสองหนึ่งนำตัวเนาะโอ
สองหนึ่งนำแล้ว
้ เป็นคุณพ่อ
อืม
เพิ่นมาหามาบอกคุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับผม
เพิ่นมาหา อยากให้ลูกถือเพิ่นว่าซื้อเบิ่งเด้อ
หนึ่งสอง
บ่ซื้อหลายก็ซื้อจักเช้าจักอันซื้อไป
เล็กๆจักหน่อยก็ยังดี
แล้วว่า ยังดี
อื ม ครับผม
กูย้านกูหลงกูก็ฟ้าวมาบอก
แล้วซุ่มผู้บ่าวซุ่มมันนี่บ่มาหาบอกคุณยาย
บ่มิดพวก
เม็ด
บ่เห็น
เจ้าที่นี่
เจ้าที่ก็บ่บ่เห็นออกมาเลย
บ่เห็นมาเลย
บ่แต่พุ่นติ
บ่มาจักเทื่อเลย
บ่
โอ้ยเฮ็ดถิ่มกันคักแท้เนาะ
ยังว่าแล้วว่ามีซีรีส์ยังว่าสร้างเป็น
โอ้ยมิดซีรีอยู่ครับผมเจ้าที่
อืม อืม
อันนี้เป็น ผีพอ
ผีพ่อ
งวดที่ออกสองเจ็ดศูนย์คือกันกะผีผีพอนี่เนาะบอกเนาะคุณยายเนาะ
ผีพ่อ ผีพ่อ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดนั้น
แล้วคงบอกคนเดียวนี่ สองหนึ่งสอง
อ่าพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม ถ้าสามตัวเสียวตัวใดใส่คุณยาย
สี่มักสี่
คุณยายมักสี่ เป็นสี่หนึ่งสองยังสี่บ่
จังซั่นล่ะ
อืม สี่หนึ่งสองครับผมท่านผู้ชมถ้าสามตัว แต่ว่าคุณผีพอน่ะเพิ่นมาบอกหนึ่งสองตัวเดียว บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็เฮ้อ
คือคือมันสิเป็น เราตายมันสิเป็นศูนย์ ไปจังซั่นบ่ฮึ
ศูนย์ตัวไหน
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
นั่นล่ะ
อ๋อแม่นก็คืออยู่เพราะว่าคนเสียชีวิตเนาะ
นั่นล่ะ
ศูนย์หนึ่งสอง ให้เอาตัวนี้
นั่นล่ะ เอาตัวนี้
เอาตัวนี้หลายดีกว่าก็
อืม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
ที่เน้นๆก็คือหนึ่งสองคนมาบอก
นั่นล่ะ
อืม ศูนย์หนึ่งสองครับผมท่านผู้ชมศูนย์หนึ่งสองตัวเดียวแขนแขนเล่นหนึ่งสอง
อืม
ที่เพิ่นมาบอกตามจริงเพิ่นบ่ได้บอกสามตัวบ่ครึ่งงวดสองเจ็ดศูนย์หรอกครับสองเจ็ดศูนย์นั่นเพิ่นบอกสามตัวเลยเนาะคุณยายเนาะ
อืม เอาใส่ แม่น
อืม ลองพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชม
นี่เราบอกสองตัว
โดนเติมเนาะบ่ได้มาหากันเนาะ
โดนแล้ว
คือฮอดอยู่
<laughs> เจ้ามาหาอยู่
คือฮอดอยู่โอ้จักสิว่าจังไดต่างคนต่างยากพี่น้องเอ
อืม้
ย มีแต่ผู้ลำบาก
แม่น อืมว่ะ
ช่วงนี้
อืม
อันนี้ก็โดนดันมาซื่อๆได้นี่ตามจริงนี่ คันแม่นบ่ว่าอันนี้สิบ่สิบ่มาผมได้บ่จักหอบขึ้นบ่จักฝนตกฝนตกอยู่เบิดคืนเบิดอันนี้
อืม แม่น ฝน
บัดนี้ก็พอเที่ยงก็เป็น เป็นโรคหอบนะครับผมท่านผู้ชม
อืม ก็นั่นแหล้ว
คันฝนตกจังซี่นี่สิหอบขึ้นนอนก็บ่ค่อยได้นอนเด้หายใจลำบากครับผมแต่ว่าก็โดนดันมาหาคลิปเอาไปฝากพี่ตอนน้องเนาะเพราะว่าได้เกินไปแล้วว่าสิเดินทางมาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์โทรคุยกันอยู่หมู่บ้านก็โทรคุยกันอยู่หมู่บ้านก็ฝนแห้ง ทั้งอุบลนั่น เอาละครับผมเนาะท่านไหนชื่นชอบลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม หนึ่งสองตัวเดียวแขนแขนแต่ว่าคุณยายว่าถ้าไผมักสามตัวเอาศูนย์หนึ่งสองเพราะว่าผีพอก็คือศูนย์คนตาย
อืม อืม
เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวจะเขียนตัวเลขให้คุณยายเดี๋ยวยกให้พี่น้องในแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผม ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ประจำของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงสู้ไปเบิ่งไกลๆปากกาก็บ่ค่อยออกครับผม แต่ว่าเลขตัวเดียวหางเดียวครับผมผีพอมาบอก หนึ่งสองตัวเดียวแขนๆเลยแต่คุณยายว่าถ้าท่านใดมักสามตัวให้เอาศูนย์ใส่ทั้งหน้าเด้อเพิ่นว่าศูนย์หนึ่งสองเพราะว่าพอเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วคนตายก็ต้องเป็นศูนย์เนาะก็เลยให้เป็นศูนย์หนึ่งสองแต่ว่าเพิ่นมาบอกตัวเดียวล่ะครับผมก็คือหนึ่งสองสองหนึ่งไปละกลับมานำขึ้นบนลงล่างน้ำเด้อครับผมท่านผู้ชม ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมมื้อนี้มาติดตามให้ ต่อไปนี้สิได้มาทุกงวดล่ะครับผมสิได้มาทุกงวดล่ะแต่ว่าช่วงนี้ผัดยากอยู่ได้ช่วงนี้ ยากอยู่ <laughs> ยาก ยากนะต้องผมทหารบนนอกกำลังสิเกิดศึกเกิดเสือกันกันยากอยู่คุณยายก็เตรียมคือกันเตรียมโตเตรียมการคือกันบืนกันคุยกันจังไดล่ะทั้งทหารคุยกันแล้วจังไดกะ
แม่น เตรียมคือกัน อืม
บ่ได้ย้ายก็ดีครับผมขันย้ายก็สิได้เดินทางเข้าอุบลล่ะคุณยายว่า
โอ้ย คันยิง คันยิงกันก็ไปแล้ว
<laughs> ว่าอยู่คือกันแล้วเนาะคุณยายเนาะ
โอ้ ย
อ่ะนะครับผมเนาะให้โชคดีโชคหมานครับผมหนึ่งสองสองหนึ่งตัวเดียวแขนๆครับผมท่านใดมักก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน โชคดีร่ำรวยเงินทองทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะให้ถือสองตัวสามตัวจังๆคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายครับผมสีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปขายของดีดีครับผม ท่านใดอยากได้ไปฟังรายละเอียดจากปากปูพร้อมๆกันเลยครับผมเนาะ ครับขอบคุณครับคุณยายขอบคุณครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เออมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา